มันเป็น สมรภูมิรบอะ FC มันมีใครเขาคิดกันน่ะ FC นะมีใครเขาคิดได้นะ FC นะกดให้แล้วขอบคุณมากครับ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคิดได้ยังไงวะ <laughs> นะ คิดได้ยังไงเอาเมียมาอยู่ด้วยนะเอามาทำกับข้าวนะ มันไม่ใช่ออกไซต์งานนะ FC ถ้าออกไซต์งานมาทำงานก็ว่าไปอย่างอันนี้มันไม่ใช่ มันสู้รบนะเอามาสู้รบนะ FC นะ แล้วได้ข่าวว่าตุยไป2คู่เลย ตุยทั้งผัวทั้งเมีย เพราะระเบิดลงมันจะเหลือซากไหม FC ไม่เหลือ ถูกไหม ก็คงจะตุยไปด้วยกันเขาบอกว่าเห็นเพื่อนมันบอกนะเพื่อนมันรีวิวให้ดูว่าเนี่ย ตุยไป6คน ผู้หญิง2นะผู้หญิง2ผู้ชาย4นั่นก็หมายความว่ามันเอาเมียมาเอาเมีย2คนมาเอาผู้หญิงมา2คน เอามาสู้รบ ชายแดนนะ FC มันไม่มีใครเขาทำกันหรอก FC มีแต่เขมรนี่แหละมันทำ เห็นไหมแล้วสุดท้ายเป็นไงตุยครับจะเหลือซากไหมนะตุยนี่จะเหลือไหมล่ะมันไม่เหลือหรอก FC โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย แม่ทำอย่างกะไปปิกนิกนะไปตกปลานะครับไปเที่ยวตามภูเขาตามป่าอะไรอย่างเงี้ย FC สุดท้ายเป็นไงเตียวระเบิดไปเรียบร้อย ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคิดได้ยังไงวะมันปลอดภัยที่ไหนนะ FC แล้วคนที่เขาสู้รบมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจผู้หญิงผู้ชายนะถูกไหม ในที่นั้นน่ะเขาไม่สนใจหรอกว่า เป็นผู้หญิงผู้ชาย ใช่ไหมเขาก็ยิงหมดน่ะเขายิงเขาทิ้งระเบิดมาเขาใส่เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้มองเห็นหรอกว่าใครเป็นใครอ่ะ FC เขาก็ใส่มาเต็มที่ อย่าลืมว่าผู้หญิงมันก็ยิงปืนเป็นถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่ยิงมันมันก็มายิงเราเหมือนเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นเขาใส่ไม่เลี้ยงอ่ะคือไม่มีคำว่าปราณีอ่ะในสมรภูมิรบอ่ะคำว่าปราณีมันไม่เกิดขึ้น เอามาก็เอามาก็ตุยสิครับจะเหลืออย่างน้อยๆเนี่ย FC นะให้เขาอยู่บ้านอ่ะ มันก็ปลอดภัยกว่าถูกไหม เพราะว่าที่นี้มันไม่ใช่ที่ชุมชนมันไม่ใช่ที่ต้องเอาเมียมา พูดง่ายๆว่าแหมมาแค่นี้ก็เอาเมียมาด้วยพกเมียมาด้วยนะ <laughs> พกเมียมาก็เหลือซากก็ไปกับเมียไงโอ้ยตายรักกันมาก ก็ไปอยู่ด้วยกันนะก็ว่ากันไปไปอยู่ด้วยกัน จบแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้จบแล้ว เอาจริงๆไม่เข้าใจเขมรนะครับ ฮุนเซนตอนนี้ก็แย่บอกตรงได้ข่าวว่า เป็นโรค นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นโรคอยู่2อย่างก็คือโรคปอดกับโรคตับ โรคปอดกับโรคตับ ตอนนี้นะ ตอนนั้นก็ให้หมอไทยรักษาอยู่พักหนึ่งอ่ะตอนดีๆกันอยู่ให้หมอไทยรักษา แล้วตอนหลังมาก็หมอไทยก็คงไม่รักษาแล้วนะ แล้วก็ปิดบังหน้าดูเลย FC ปิดบังประชาชนของเขา ไม่ให้รู้เลยเรื่องการเจ็บป่วยเพราะอะไรถ้ารู้เนี่ย ถ้ารู้ถึงหูอย่างฝ่ายค้านนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเล็งรู้เลยว่าระยะมันประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมระยะโรคเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วจะตุยเมื่อไหร่ เขาจะเดาประมาณการแล้วเขาก็จะจัดการนะครับ โค่นอำนาจทันที อันนี้เขาจะปกปิดตลอดแต่เราก็รู้ เพราะทางเราเป็นฝ่ายรักษาตอนแรกๆไงเขาก็มาเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยการรักษามันดีกว่า คือ โรคปอดเนี่ย คือเขาสูบบุหรี่มาก FC สูบบุหรี่จัดเลย ไม่รู้เครียดอะไรนักหนาสูบเอาสูบเอา แล้ว โรคปอดโรคตับอีกโรคตับนี่กินเหล้าอุตลุดเลย FC กินเหล้าอุตลุดเลย กินหนักมากอ่ะพูดง่ายๆกินเหล้าหนักมาก นั่นไง มันก็เป็นผลพวงเพราะตอนนี้พอเจอ สถานการณ์แบบนี้เขาก็กินอุตลุด เขามีตังค์ไง FC มันก็เลยเป็นโรคอยู่2อย่างถามว่าสองโรคนี้รักษาได้ไหมไม่มีทาง ไม่มีทาง FC แอดบอกเลยตุย <laughs> เดี๋ยวก็จบไม่นานหรอกชีวิตเขาอะ อายุเนี่ยประมาณ 70-80 แล้วถูกไหม แล้วคิดดู 70-80 เนี่ยแล้วเป็นโรคพวกนี้ FC คิดว่ามันจะรอดไหมนะมันไม่รอดหรอกไม่ต้องโดนอะไรเราก็ตุยไปเองอะ ตุยเพราะโรคนี่แหละ คือเลิกก็ไม่ทันอะนะเพราะว่ากินมาเยอะแล้วกินมาไม่รู้กี่สิบปีอะพูดง่ายๆสุดท้ายก็ต้องตุย ก็เรียกว่าเวรกรรมอะนะอย่างนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมแล้วล่ะ ฆ่าคนก็ไม่ใช่น้อยนะ FC นะฆ่าคนมาเยอะเอาจริง ฮุนเซนนี่ฆ่าคนมามหาศาลเลยนะบอกตรงแล้วเขาก็ไม่สนใจเขาไม่รู้แล้วว่าบาปกรรมมันคืออะไร นับถือศาสนาพุทธเสียเปล่า แต่ไม่ยอมรับเรื่องบาปบุญคุณโทษ อย่างนี้ก็ไม่เหลือไง FC นะแย่ <laughs> แย่บอกตรง สุดท้ายก็ตุย แอดพูดได้เลยสุดท้ายก็ตุย ตุยเพราะโรคนี่แหละสองโรคเนี่ยเขาบอกว่าสองโรคนี่ที่เป็นอยู่โรค ปอดก็สูบบุหรี่เยอะบุหรี่นี่สูบ วันละหลายซอง อัดเข้าไปที่อัดเข้าไป อัดเยอะๆกินเข้าไปเหล้ากินเข้าไป มันไม่ใช่เทศกาลทีกินทีไม่ใช่มันกินทุกวันอ่ะ สะสมตับก็รับไม่ไหวไงตับนี่เป็นการกรองที่สารพิษนะ กรองสารพิษทั้งหมดอะในร่างกายอะตับจะเป็นตัวการกรองตัวกรอง ปอดก็กรองพวกอากาศ เห็นไหม พออากาศเข้าไปมันก็กรองปอดเนี่ยจะเป็นตัวกรองเป็นฟอกแล้วก็ตัวฟอกเลือดด้วย มันมีความสำคัญทั้งนั้นไอ้ ของในร่างกายเนี่ย พวกเครื่องในในร่างกายของเราเนี่ยมีความสำคัญทั้งนั้น เหมือนเครื่องรถยนต์เหมือนกันแบบเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่รักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยนะ มันก็เตะเสร็จสิใช่ไหม สุดท้ายก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็ถ้าเขารู้เนี่ยถ้าฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายตรงข้ามรู้เนี่ย ว่ากำลังป่วยเนี่ย เขากะคะเนได้เลยว่าเขาจะ ทำรัฐประหารตอนไหน โค่นบัลลังก์ตอนไหนเขาจะรู้เลย เขาจะรู้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ผู้นำป่วยไง เพราะว่าไม่ต้องไปสนใจลูกนะ ลูกนี่ก็คือแค่หุ่นเชิดเท่านั้น หุ่นมาเน็ตเนี่ยแค่หุ่นเชิด เราก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องไปคิดมาก เขาเป็นมาเนี่ยแต่ อำนาจสิทธิ์ขาดการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับพ่อทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับพ่อ เพราะฉะนั้นเอสเชื่อนะครับว่าการบริหารจัดการในบ้านเมืองทั้งหมดเนี่ยพ่อจัดการหมดเลย เหมือนของเราอะแบบเดียวกับเราเลย <laughs> เป็นก็เป็นมาก็คือเป็นแค่นั้นแหละการตัดสินใจกันอะไรก็ขึ้นอยู่กับทางเบื้องหลังการคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเท่านั้น นี่ FC คิดง่ายๆไม่ต้องไปคิดยากเลย แล้วมันก็เป็นจริงด้วย เพราะว่า เป็นมาเนี่ยการตัดสินใจเลยการอะไรเลยมันสู้การเด็ดขาดของผู้นำเก่าไม่ได้ เพราะสู้มาด้วยตัวเองแล้วก็ สู้รบมาอย่างโชคโชนนะครับผ่านประสบการณ์อย่างมหาศาลมาเลยล่ะหลายเรื่องหลายราวเยอะแยะมากมาย เขาถึงมีประสบการณ์นะเขาไม่ยอมหรอก ถึงให้ถ้างั้นเขาก็ให้คนอื่นเป็นสิถูกไหมอันนี้ก็ให้ลูกเป็นแสดงว่า ลูกก็แค่เป็นหุ่นเชิด การตัดสินใจการอะไรเนี่ย พ่อเป็นคนตัดสินใจเป็นคนออกคำสั่ง หลังบ้านออกคำสั่งหลังบ้านลูกก็เป็นทำตามนโยบาย พ่อสั่งอะไรมาลูกก็ต้องทำตามมันก็แค่นั้นเอง การเมืองมาดูไม่ยากเลย FC ดูง่ายๆดูง่ายๆแอดเชื่อนะครับอยู่ไม่นานแล้วเดี๋ยวก็เจ๊ง เอาจริง คุณลูกค้านะครับสวัสดีคุณบำรุงด้วยนะครับคุณสมบูรณ์ คุณสกินนะครับ สกิด อ่ะสักทักทายกันนะครับ FC เนาะก็ว่ากันไป หลายเรื่องหลายราวนะครับ วันนี้ สถานการณ์ โลกก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วมันจะทำให้ หนึ่ง ที่มันมีการสู้รบกันอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันจะทำให้หนึ่ง น้ำมันเกิดการผันผวนนะครับ เกิดการผันผวน ถ้าเราไม่ตึงไว้เนี่ย มันก็จะกระโดด แอดก็ไม่เข้าใจเลย เรามีบ่อน้ำมันแท้ๆเนี่ย แม่งขึ้นลงขึ้นลงเป็นว่าเล่นเลย FC ขึ้นแล้วไม่อยากลงด้วยนะ <laughs> เชื่อเปล่า ต่างประเทศอ่ะที่เราขายน้ำมันให้เนี่ย FC บอกตรง มันใช้น้ำมันถูกกว่าเราอีก เราใช้ภายในประเทศแพงกว่า ไอ้บอกเลยคือเขาซื้อของเราไปเนี่ยเขาซื้อสำเร็จรูปไปนะ อย่างพวก พม่า พวกลาว พวกเขมรพวกเนี้ยเขาซื้อน้ำมันสำเร็จรูปเอาไปใช้ได้เลย ไม่มีโรงกลั่นของเขาไม่มีโรงกลั่น เอาไปใช้สำเร็จรูปเลยแล้วซื้อถูกด้วย สมมุติที่เราเติมกันเนี่ย สมมุติว่า ดีเซลเนี่ย31เนี่ย เขาอาจจะซื้อไปประมาณ28 27ด้วยนะ <laughs> ถูกกว่าเยอะ เอาจริง ของเราไม่รู้มันแพงตรงไหนประเทศไทย ทั้งที่ว่าขาย น้ำมันให้เขานะ มีโรงกลั่นเองด้วย ขุดเจาะดูดเองด้วย ซื้อนำไปส่วนหนึ่ง ซื้อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง แต่ของเราก็ขายได้ด้วย เจาะออกขึ้นมาแล้วก็ขายได้ด้วย กลั่นด้วย มีโรงกลั่นพร้อม น่ายังแพงเลย แต่ทำไมมาเลทำไมมันถูกอ่ะฮะ <laughs> มาเลถูก FC นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ของเราใช้ของแพงไปว่างั้นเถอะ โอ้สมัยก่อน FC เอ้ย รู้สึกว่า ตอนที่ซื้อรถนะ ตอนใหม่ๆ ตอนนู้นนะซื้อรถคันแรกนะ ลิตรละ7 บาทเองไง FC น้ำมันดีเซลลิตรละ7 บาทกว่าๆ โอ้โห เติมทีนึง แอดคิดว่าเติมน้ำมันเครื่องอ่ะมันนานหมดเหลือเกินวะ เติมประมาณ300-400เนี่ยเต็มถังแล้ว <laughs> 300-400นี่เต็มถังเลยนะ แปลกไหม300-400เต็มถัง วิ่ง <coughs> พูดวิ่งลืมอ่ะ นะเห็นไหม ก็แปลกใจเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยเติม300-400เนี่ยเอามาหยอดตาเหรอ <laughs> อะถ้าดื่มนี่ยังไม่ถึงกระเพาะเลย ติดแถวกระพุ้งแก้มเท่านั้นก็หมดแล้ว บอกตรง300-400นี่เอามาหยอดตา เข็มไม่กระดิกเลยล่ะ300-400นี่โหเข็มนี่ไม่กระดิกขึ้นเลย กระดิกนิดนึงกระดิกขึ้นมาหน่อยนึง โอ้ นะ FC เอ้ยนะครับ โอ้ เครียดเลย น้ำมันไม่อยากไปไหนอะ เพราะว่ามันเปลือง เปลืองน้ำมัน ว่าขยับตัวก็เปลืองน้ำมันเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย เติม มันต้องเติมทีเป็นพันสองพันอะ มันถึงจะโอเค เติมพันสองพัน แต่ปัจจุบันนี่ไม่ได้แล้ว FC นะ เติมทีก็เต็มที่ก็ 500 แค่นั้นแหละ วิ่งแล้วก็พยายามจอดอย่างเดียว จอดมากกว่าวิ่งอะ เอาง่ายๆ ต้องอย่างนั้น FC สวัสดี FC ท่านด้วยนะครับผม คุณโมบายนะครับ คุณกันหานะครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันนะครับ นี่แหละ FC นะ ทั่วๆ ไปนะครับ ก็ว่ากันไป ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป เราว่ากันอย่างนั้นนะครับ FC สุดท้ายแล้วก็อยู่กัน อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปอะนะ <coughs> อ่ะ ก็เข้ามาสู่เรื่องราวนะครับ 4 ก นะครับ FC เนาะ เรื่องราว 4 ก ทั่วไปนะครับ อะไรเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ดูสิ แมว อ่ะ นี่แหละก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ โอ้ย เอาเป็นไรนะฮะ เอาเป็นไร อ๋อ นี่แหละ ก็ <coughs> คนที่นี่นะครับ 4 ก ก็สุขสบายดีนะครับ ช่วงนี้ก็ มันจะเป็นหน้าขุดมัน หน้าขุดมันเนาะ น้ำมันสำปะหลังนี่แหละ FC นะ เขากำลังขุดกันนะครับ ตอนนี้หลายๆ ที่เขาก็ขุดกัน กรีดยาง ถามว่ากรีดยางยังกรีดยางอยู่ไหม กรีดยางอยู่ แต่อีกไม่นานนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะหยุดแล้ว เขาจะหยุดในเมื่อยางมันจะเริ่มผลัดใบแล้ว มันใกล้จะผลัดใบแล้ว น่าจะเข้าเดือนกุมภานี่ครับ กุมภามีนาเนี่ย มันผลัดใบแน่นอน พอผลัดใบเขาเลิกเลยนะครับ เขาเลิก คือเขาเลิกกรีดเลย เขาจะเลิกกรีด เพราะว่ากรีดไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำยางมันไม่มี เพราะมันผลัดใบแล้ว เขาก็จะหยุดไปสักนู่นแหละ เดือนพฤษภานะครับ พฤษภา มิถุนานะครับ ก็จะเริ่มหน้าฝนเข้ามานั่นแหละ เขาก็จะเริ่มกรีดใหม่ เพราะว่าใบมันออกเต็มที่นู่นนี่นั่นนะ FC ก็เราอยู่หลายหลายปีเราได้รู้ไง เราอยู่ตรงนี้เราเห็นไง เห็นทุกครั้งทุกครั้งอะก็จำได้นะครับ คุณลีลาวดีนะครับ สวัสดีคุณจรินด้วยนะครับผม ทักทายนะครับ FC ยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับ <coughs>